สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่ว่าวัดแม่อีดนะครับอำเภอเชียงดาวนะครับจังหวัดเชียงใหม่ครับทางเข้าถ้ำเชียงดาวเนาะวันนี้ผมพาทุกท่านมาร่วมพิธีครับปิดทอง องค์สมเด็จพุฒาจารย์โตครับ งานก็จะมีเรื่อยๆครับจนกว่าองค์สมเด็จจะเสร็จสมบูรณ์ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในนะครับว่ามีอย่างห้องนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนนหน้าวัดนะครับวัดแม่อีดครับผม
เจ้าหน้าที่เทียนชนวน
เป็นทางเข้าถ้ำเชียงดาวอีกทางหนึงนะครับ
จุดเทียนชนวนตั้งมั่น
เส้นเก่าครับ นะครับนี่ก็จะเป็นวัดนะครับ นี่คือเป็นทางที่ไปถ้ำเชียงดาวดอยหลวงเชียงดาวครับผม
เริ่มคือความพร้อม พระพุทธเจ้าได้เสด็จบำเมืองเชียงดาวครั้งพุทธกาล
เดี๋ยวเข้าไปดูตรงในนะครับว่าพิธีเป็นมีอย่างห้องนะครับ
ขอเรียนเชิญกลุ่มแม่บ้านเข้ามานะครับเนื่องจากวอนทุกคณะ
ตอนนี้ก็
คุณชัดชัย
ครับมีคนมาทำบุญกันนะครับเนี่ยรถจอดเต็มเลยครับ
ปัญจทรัพย์ รัตนมหาอุบาสกท่านจะมอบรางวัลสินน้ำใจให้แก่ทุกคณะ ส่งตัวแทนมาครับหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคน
ตอนนี้ศรัทธาเอาไปหอ
ครับอันนี้ก็เป็นสิงคู่ครับ
ไปรับ
ยังบ่เสร็จเลยนะครับใครว่างก็มา
ของที่
ไปรับรางวัลนะครับเนอะ
ทำบุญได้นะครับ
แม่
เด็กๆด้วยนำช่างฟ้อนนางรำ
พี่นันสันทรายห้วยโจนะแม่โจเชียงใหม่ ครับสวัสดีครับเรียนเชิญด้านในเลยครับ
นิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปได้ขึ้นบนอาสน์นะครับหลวงพ่อรองอำเภอ หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลเชียงดาวเขต2ไว้ขึ้นนะ ท่านนายกขอความกรุณาทั้งพ้นหยุดบรรเลงหยุดประชาสัมพันธ์นะครับเนอขอบคุณหลาย เจ้าหน้าที่เทียนชนวนท่านผู้กองจุดเทียนชนวนตั้งมั่น ตอนนี้ท่านผู้กอง สายันสมบัตินันท์ผู้ช่วยอนุศาสนาจารย์มณฑลที่33จังหวัดทหารบกเชียงใหม่มาช่วย
นะครับ องค์สมเด็จพุฒาจารย์โตครับ
เลิกคือความพร้อม
ตอนนี้ประกอบเต็มองค์แล้วนะครับ
พระพุทธเจ้าเสด็จเมืองเชียงดาวทรงตรัสกับพระอานนท์ว่า
ส่วนที่เหลือก็คือวิธีปิดทองครับ คือองค์สมเด็จได้สวยงามครับผม
อนันตะเหย ดูก่อนอานนท์ เลิกคือความพร้อมพระเจ้าพระสงฆ์พร้อมศรัทธาสาธุชนพร้อมวัตถุไทยธรรมพร้อมนั่นแหละเลิกดี กราบเรียนคุณชัดชัย ปัญจทรัพย์ประธานในพิธี รัตนมหาประสงค์ได้จุดธูปเทียนเลขที่หนึ่ง นะครับจากคู่หนึ่งนี่ ท่านจะจุดเทียนเล่มที่หนึ่งบูชาพระธรรมแห่งพระพุทธเจ้า เทียนเล่มที่สองบูชาพระวินัยแห่งพระพุทธเจ้า ธูปสามดอกบูชาพระบริสุทธิคุณ กราบครับท่านกราบก่อนท่านพุทธชัยกราบก่อนแล้วก็จุดเล่มบนอีกหนึ่งเล่มหลังจากกราบสามครั้งแล้วจุดบนอีกหนึ่งเล่ม ข้างบนสูงสุดเลยปัทมะตรงเป็นหนึ่งเดียวหนึ่งเล่มเท่านั้นส่งเทียนแล้วก็ยกมือพนมมือสาธุ เล่มที่สองคุณนัตติตา นาค
นี่จะเป็นส่วนด้านในของวัดนะครับ
เจือทองเป็นเล่มที่สอง ตุติยะคือเล่มที่สอง
นี่ก็เป็นองค์สมเด็จพระจารย์โตครับ
เล่มที่สามคุณแม่สลิสด
ที่ทำพิธีในวันนี้นะครับ
ีชัยบุตร คุณแม่สลิสดีชัยบุตรเป็นเล่มที่สามตติยะเป็นเล่มที่สาม
นี่ก็เป็นสมเด็จองค์ปฐมครับปาง
เล่มที่สี่พลตรีหญิงกชกรชัยบุตร
ประทานพรเปิดโลกครับผม
กรรมการผู้จัดการบริษัทคุ้มเสือตการจำกัดเล่มที่สี่
แล้วก็จะมีแฮมยานั่งก็คือนะครับ องค์พ่อปู่พญานาคครับผม
คุณแม่เล่มที่สาม ท่านพลตรีหญิงกชกรเป็นเล่มที่สี่นะคะ เล่มเดียวเล่มที่สี่
สาธุ
จตุ ปฐมะจตุ ตติยะคือเล่มสามจตุคือเล่มสี่
บริเวณด้านหลังของท่านนะครับที่เห็นเมฆหมอกบังนะครับก็คือดอยหลวงเชียงดาวครับผม
พลตรีหญิงกชกรชัยบุตร ปัญจเล่มที่ห้าคือไม่เลี้ยงทองใบ
วันนี้หมอกลงเยอะครับฝนปล่อยๆครับ
ห่านตระกูล ไปเลี้ยงลูกมา ได้กับลูกสาวเก่ามันได้กับอยู่ไม่เลี้ยงมาได้อยู่ คุณแม่ทัศนีเล่มที่หก ปัทมะเล่มหนึ่งตุติยะเล่มสองตติยะเล่มสาม จตุเล่มสี่ ปัญจเล่มห้าชกะเล่มหก สตะเล่มเจ็ดนะครับ ท่านเส้นมัดพญาเจ็ดเส้นมัดเอาสถาเจริญรุ่งเรืองอริยทรัพย์เจ็ดประการเอาฝ้ายบนหัวลงใส่หัวเนอ ดึงใส่หัวไปใส่หัวมันเนอ วัตตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก สังโฆ สังฆังนะมามิ ตั้งใจสมาทานรับศีล เพื่อนำศีลที่ได้มาประพฤติปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
หิงสายาคารปสาติหิตานาพยาภุวันนาโรคโตวานาโอปาดาวะโตวะอารักขันมันโตปณิธานาโตปัฏฐายตถาคตสะทัสสะปารมิโยทัสสะอุปปารมิ
ครับกราบขอบพระคุณนะคุณสุพิชชา พระอัครวาทินพร้อมกับครอบครัว วันนี้ท่านทำบุญแผ่นทอง 999 แผ่น เป็นเงินทั้งหมด 8,991 บาท นะครับวันนี้ท่านก็เดินทางมา ที่วัดแม่อีนะเดินทางมา ถ้ามาร่วมทำบุญแผ่นทอง 999 แผ่นแผ่นละ 9 บาทครับ และแผ่นทองวันนี้จะได้ทั้งหมด 30,000 แผ่น พี่น้องที่เดินทางมาแล้วยังไม่ได้บูชาแผ่นทองขอเรียนเชิญได้นะครับที่โต๊ะประชาสัมพันธ์ นะครับซึ่งในวันนี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณ ให้เขาดำเนินการเรื่องเกิดที่ไป น้ำดื่มเอาเลยครับเอาเลย อ๋ออันนี้แพ็คละ30 บาทเป็นตามที่ไม่ได้เพิ่มได้แต่
ครับคนครับ เตรียมตัวครับ
ยันโต โพธิยามูเลสักยะ นังนันทิวาคโน เอวังตวะวิชโยโหหิจยาสุจยมะ กะเลอปราชิ กินังปะทากินังมโนกัมมังปะเน ทิเตปะทา ปะทากินานิกตวานรปันตเตปะทา ชยันโตโพธิยามูเลสักยานัง มาตาปิตาจนิกตาจตาเวกปฏิกัมมาปา
ครับผม สำหรับวันนี้ก็ จะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะข้างในเขาทำพิธีกันอยู่ครับ
สหัสมภินิมิตสาวตังสังเมกาลาพุติตาโบราชเสนามารากันนาติธรรมเวเนนาติตวามุนิโตราเสจสา
ยังไงถ้า ครั้งต่อไปจะไปที่ไหนไปถ่ายคลิปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามนะครับ เหมือนเดิมช่องของผมครับสายมูพาเที่ยวครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ